มาแล้วจ้าซูคาต้าตัวเล็กน่ารักแบบนี้เลย ใครที่กำลังมองหาภาระนะครับ ก็สามารถแวะมาดูน้องๆได้ที่บ้านเต่าเทคนิคนครปฐมของเรานะครับผมมีกันตั้งแต่ตัวเล็กแบบนี้นะครับแบบ baby เลยนะครับไปจนถึงตัวใหญ่ๆแบบยักษ์ๆกันเลยทีเดียวครับผมนอกจากจะมีน้องๆซูคาต้าแล้วนะครับที่บ้านยังมีอาหารนะครับอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นไฟเป็นถาดน้ำบ้านถ้ำต่างๆนะครับเราก็มีให้ครบครันเลยครับผมอย่าลืมนะครับท่านนึกถึงซูคาต้านะครับนึกถึงบ้านเต่าเทคนิคนครปฐมของเราด้วยนะครับและพี่ๆคนไหนนะครับที่สนใจอยากเลี้ยงเต่าพันธุ์ซูคาต้านะครับบ้านเต่าเทคนิคนครปฐมของเรานะครับมีจำกัดตัวเล็กแบบนี้นะครับไปจนถึงตัวใหญ่พ่อแม่พันธุ์ขนาดยักษ์ๆเลยครับผมสามารถเข้ามาเที่ยวมาชมมาเลือกน้องๆได้ทุกวันนะครับเปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงห้าโมงเย็นเลยนะครับผมไม่ใช่คาเฟ่เราไม่ใช่สวนสัตว์ครับเราเป็นบ้านที่มีเต่าเยอะเฉยๆครับใครอยากจะมานะครับก็สามารถปักหมุด location แบบนี้ใน Google Map พิมพ์ว่าบ้านเต่าเทคนิคแบบนี้ได้เลยครับยังไม่พอนะครับบ้านเต่าเทคนิคของเรานะครับยังเหลือเต่าพันธุ์ซูคาต้าและเต่าบกชนิดอื่นด้วยนะครับซื้อถึงหน้าบ้านซื้อทั่วประเทศไทยคนไหนสนใจนะครับสามารถทักช่องแชทหรือว่าช่องทางติดต่อเพิ่มเติมได้ที่หน้าโปรไฟล์ของช่อง TikTok ผมเลยครับ